มาครับ โอ้โห ค่อยๆขึ้นมาทีหลังฮะ มาช้าดีกว่าไม่มาครับผม ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม คอยสังเกตเปอร์เซ็นต์จาวิสฮะ อันนี้จาวิสสั่นแล้วครับผม จาวิสเตรียมร้องฮะ ดูที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รางวัลก็ไหลไปอยู่ครับผม หมื่นหกพัน แล้วครับ ตอนนี้ยังวิ่งไม่หยุดครับผม โอ้โห super mega win ครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง และไม่สนับสนุนให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิง คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น
สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบโปรแกรม Javis กับเกมใหม่ทางค่าย พี จี ครับผม Javis เวอร์ชันใหม่กับเกมใหม่ของค่าย พี จี เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วครับผม โอ้มาดูกันครับ วันนี้โปรแกรม Javis เวอร์ชันใหม่ครับผม ต้องบอกเลยว่าสังเกตเปอร์เซ็นต์ดีๆครับผม เห็นไหมฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ตอนนี้ Javis อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสที่เราจะเข้า scatter ครับผมมาแน่นอนครับ ดูกันครับ อื้อหือ เป็นไงฮะ โอ้โห พอได้รางวัลใหญ่แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงไปอ่ะ โอ้โห มาดูกัน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ free spin โอ้โห มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ดูคอยสังเกตเปอร์เซ็นต์จาวิสดีๆนะครับผม ตอนนี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ อ้าว แต่ติดรางวัลใหญ่ไปแล้ว มาครับ โอ้โห ค่อยๆขึ้นมาทีหลังฮะ มาช้าดีกว่าไม่มาครับผม ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม คอยสังเกตเปอร์เซ็นต์จาวิสฮะ อันนี้จาวิสสั่นแล้วครับผม จาวิสเตรียมร้องฮะ ดูที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รางวัลก็ไหลไปอยู่ครับผม หมื่นหกพัน แล้วครับ ตอนนี้ยังวิ่งไม่หยุดครับผม หืม โอ้โห super mega win ครับผม โอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ้าว ยังไม่ลงแสดงว่ามีโอกาสไหลต่อครับผม อื้อหือ เป็นไงครับผม อื้อหือ ของจริงครับ เห็นไหมฮะ พอติดรางวัลใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์จาวิสก็จะลดลงไปเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ก็ถือว่าแจกรางวัลใหญ่มาแล้วฮะ เปอร์เซ็นต์มันก็จะลงฮะ ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยมันก็จะมีโอกาสที่จะติดน้อยครับผม super mega win สองรอบติดครับ อื้อหือ ไม่ใช่จาวิสทำไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้โห มาลุ้นต่อ มาดูฮะ เห็นไหมครับ ลงไปแล้วครับผม มาดูกัน มาดูกัน เห็นไหมครับผม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ สองสามรอบยังไม่ติดเลยครับผม โอ้โห มาดูสิฮะ เราได้ไปเท่าไหร่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับผม โอ้โห จากต้นทุนแค่ เท่าไหร่อะ วันนี้มีห้าร้อย โอ้โห โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อครับผม โอ้ ถ้าใครอยากได้โปรแกรม Javis เวอร์ชันใหม่ครับผม สนใจครับผมพิมพ์ แปดแปด ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับผม หรือแอดไลน์แอดมาที่ Top Up แปดแปด ครับผม บอกแอดมินว่าขอสูตร Javis หน่อยครับผม แอดมินเราก็จะจัดให้ทันทีทันใดเลยครับผม วันนี้ก็ต้องจบการทดลอง Javis ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม มีโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม วันนี้สวัสดีครับ